สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับวันหยุดครับวันนี้ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมครับ กับ วิธีการใช้รถตัดอ้อยครับและก็ข้อดีของการใช้รถตัดอ้อยครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนของคุณพี่ศักดิ์เดชาครับ และก็อยู่กับ รถตัดอ้อยครับ รถตัดอ้อย เก่านอกครับ และก็รถขนก็จะเป็น อีซูซุครับเดก้าสองเจ็ดศูนย์ครับ ทีมงานของป่าทุมครับ วันนี้ได้ ลงตัดสวนของคุณศักดิ์เดชาครับ ที่บ้านเขาดินใต้ครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พร้อมจะพร้อมมารับความรู้ครับ กับ ข้อดีครับของการใช้รถตัดอ้อยครับ การใช้รถตัดอ้อยนะครับจะมีข้อดีหลากหลายอย่างด้วยกันครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่หนึ่งครับ การเวลาครับ การเวลาก็ถือว่ารวดเร็วครับ ในการตัดครับ อย่างคันนี้ครับ มีข้อดีและข้อเสียถมไปครับ ข้อดีก็คือ การตัดครับการตัด ได้อย่างรวดเร็วครับวิ่งรถได้ได้ดีครับ ประหยัดพลังงานครับ อย่างที่สองครับการควบคุมครับ ควบควบคุมทิศทางครับ ควบคุม การตัดครับ คือว่า ใช้เวลาไม่นานครับกับการควบคุมครับ ดูครับ วิ่งเร็วมากเลยครับ นี่แหละครับจะเป็นการ จะเป็นข้อดีของการใช้รถครับ ไม่เสียเวลาครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอเวลาครับ ตัดเสร็จขนเข้าโรงงานเลยครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย ได้เยอะครับสำหรับข้อดีข้อที่สองครับ อย่างสุดท้ายก็นี่ครับ เพิ่งลงแปลงใหม่เมื่อเช้าครับ ตัดได้ประมาณสองไร่ครับ เกือบจะเต็มคันรถสิบล้อแล้วครับ นี่ครับข้อดีครับของการใช้รถครับ หนึ่ง ประหยัดเวลาครับ สองรวดเร็วครับ สามประหยัดพลังงานครับ ถ้าตัดคนก็ สิบไร่ก็ตีไปเลยครับ สองถึงสามวันครับ แต่อยู่กับ อ้อยของเรานะครับถ้าอ้อยล้มก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ แต่รถก็แป๊บแป๊บเดียวครับ ดูครับ เพิ่งลงไม่ถึงสองชั่วโมงก็เกือบจะเต็มสิบล้อแล้วครับ หนักพอสมควรเช่นกันครับ แค่นี้ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับกดไลค์ครับกดแชร์ครับให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ